สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มากับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นสำหรับแอร์นะคะ เป็นรุ่น วี ดับเบิลยู อาร์ สี่ร้อย นะคะ รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ รองรับไฟเกินเนี่ยได้ถึง สามร้อย โวลต์เลยนะคะทุกคน ถือว่ารองรับไฟเกินได้สูงสุดเลยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าจะมีสถานะเตือนนะคะ ก็คือถ้าในกรณีไฟที่เข้ามาสูงเกินก็คือจะขึ้นเป็น เอช ไอ หรือว่า High นะคะ หรือว่าถ้ามันเข้ามาต่ำเกินนะคะ จะขึ้นเป็น แอล โอ หรือว่า Low นะคะ หรือถ้าในกรณีนะคะ ถ้าอุณหภูมิสูงเนี่ยเขาก็จะตัดการทำงานให้นะคะ เพราะว่าทำงานอย่างอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่เจอปัญหาอยู่นะ บอกว่าไฟตกนะคะ ไฟเกิน ไฟกระชาก ไฟไม่นิ่ง ไฟไม่เสถียรนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะช่วยนะคะ ก็คือสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ บ้านอยู่ปลายสายนะคะ เดินสายไกลรากสายไกลต้องตัวนี้นะคะ เจอปัญหาไฟตกนะคะ แอร์ทำงานไม่ได้ แอร์ไม่นิ่ง หรือว่าบางคนบอกว่าแอร์เนี่ยคอยจะตัดบ่อย หรือว่าบางครั้งเนี่ยแอร์ไม่เย็น แอร์มีแต่ลมออกมานะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะคะ แก้ปัญหาได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ การทำงานเนี่ยก็คืออัตโนมัติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ว่าไฟจะตก ไฟจะเกิน ไฟจะกระชากมาแค่ไหนเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถที่จะกำจัดหรือว่าจัดการให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำงานเร็วนะคะ ทนทานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะมีนะคะทุกคนค่ะ หนึ่งหน้าจอที่แสดงสถานะนะคะ ทั้งไฟเข้าแล้วก็ไฟออกใช่ไหมคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะว่าการทำงานดีนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นรีเลย์นะคะ แล้วก็มีสมองกล มีไมโครโปรเซสเซอร์นะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐานด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าบ้านใครที่อยู่ปลายสาย เดินสายไกลลากสายไกลนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเปิดห้องพักโฮมสเตย์หรือว่าเป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่เนี่ยนะคะ แล้วเจอปัญหาไฟตกนะคะ เปิดแอร์ไม่ได้ แอร์ไม่เย็นเนี่ย ใช้ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ดีเลยนะคะ แนะนำนะคะว่าต้องมีนะคะ เครื่องกันไฟตกของ Dr. Green ที่บ้านเนี่ย เพราะว่าของเราเนี่ยอินเดียแท้แก้ปัญหาไฟตกได้จริงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขดลวดเต็ม วัตต์เต็มแอมป์เต็มอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับนะคะแอร์ได้ตั้งแต่แอร์ เก้าพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยก็เอามาใช้งานได้นะคะ ไม่ว่าจะแอร์รุ่นไหนก็สามารถใช้งานได้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาพิเศษตัวละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้เนี่ยพร้อมส่งจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็สินค้าพร้อมส่งรับประกันหนึ่งปีนะคะ ที่สำคัญแพ็คก็อย่างดีนะคะ มีโฟมหนากันกระแทกห่ออย่างดีนะคะ ส่งไวด้วยนะคะ ออกใบกำกับภาษีได้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะโทรนะคะที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสองสองเก้า หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าสอง หกสามแปด สองสามหกหก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ